สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม fullmag นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะฮะและก็วันหยุดของใครอีกหลายๆคนนะฮะวันนี้เราก็มาฟังเรื่องสบายๆกันดีกว่านะฮะ เมื่อสักไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวเรื่องของกระสุนเก่าเก็บของผม ครึ่งกล่องนะฮะก็คือยี่สิบห้านัดนะครับก็เป็นกระสุนอะไรก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปของผมที่ผ่านมาก็จะรู้นะฮะ แล้วก็มี เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับท่านก็ได้สอบถามมาทาง inbox นะครับ ก็ได้สอบถามเข้ามาว่ากระสุนไทยนี่มีกี่ยี่ห้อนะฮะเออก็เป็นคำถามที่ดีนะครับซึ่งผมเองก็ อยากรู้ด้วยนะครับว่ามีกี่ยี่ห้อนะฮะมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับก็ได้ไปสืบค้นข้อมูลมานะฮะก็ได้ข้อมูลมาจำนวนหนึ่งนะครับก็จะมาเล่าประสบการณ์แชร์ความรู้แก่เพื่อนๆนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ซึ่ง จากกระสุนไทยนะครับก็ ปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่า ในอดีตนะครับก็เคยมีกระสุนไทยนะครับก็อีกไม่กี่ยี่ห้อนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ล้มหายไปนะฮะซึ่งไม่ทราบว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอื่นหรือไม่ผมก็ไม่ทราบนะครับข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ผมกำลัง จะนำเสนอนะครับก็ถ้าเกิดมีมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ถ้ามีข้อมูลที่แท้จริงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆครับจะได้มีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเคยเห็นกระสุนไทยนะครับแล้วก็เป็นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะเก่านะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็จะเป็นกระสุนยี่ห้อ ออตต้านะครับ ออตต้านะครับ ก็เป็นกระสุน ออตต้านี่เป็นกระสุนของ คล้ายๆเป็นกระสุนของสัมภวุธของ ทัพบกนะครับก็เป็นกระสุนที่ทำออกมาเพื่อ กีฬานะครับเพื่อการกีฬาในสนามยิงปืนของทหารในสมัยอดีตนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลงเหลือกันมาจวบเท่าทุกวันนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ออตต้านั้นก็หายไปนานแล้วนะฮะซึ่งผมเคยเห็นออตต้าแรกๆก็คงจะประมาณสัก สักยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะปัจจุบันนี้ก็หาตัวตนไม่เจอเลยนะครับกระสุนยี่ห้อออตต้านะครับ สักประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมก็เคยได้ใช้อยู่พักหนึ่งนะฮะก็เป็นกระสุนขนาดจุดสามแปดนะฮะยี่ห้อโอลิมปิกอาร์มนะฮะเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เคยใช้ กระสุนหน้าตัดนี้นะฮะในในห่วงสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะ ก็อาจจะเคยได้สัมผัสกระสุนยี่ห้อของโอลิมปิกอาร์มนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะก็ หาไม่เจอเลยนะครับยี่ห้อนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าได้เปลี่ยนชื่อ มาเป็นบริษัทอื่นหรือไม่นะครับหรืออาจจะ ล้มหายไปก็ก็ยังไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับรู้ข้อมูลที่แท้จริงก็อย่าลืมบอกตามที่ผม กล่าวไว้ข้างต้นนะครับเพื่อนๆครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสองยี่ห้อนะฮะที่เป็นกระสุนไทยนะครับ แล้วก็อันดับที่อันดับที่สามนะครับที่ คุ้นๆนะฮะแล้วก็ใช้งานกันบ่อยๆทุกวันนี้นะฮะก็ยังคงอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือบริษัทกระสุนนะฮะชื่อไทยอาร์มนะครับ ไทยอาร์มนั้นก็เป็นกระสุนที่ ค่อนข้างที่จะหลากหลายหน้าตัดกระสุนนะฮะ ไล่ตั้งแต่ขนาด สามแปดศูนย์ ขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าหลากหลายขนาดดีนะฮะ ก็ราคาย่อมเยาด้วยนะฮะกระสุนไทยอาร์มนะครับแล้วก็เชื่อแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็ เคยใช้นะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ติดปืนอยู่เท่าทุกวันนี้นะฮะก็จัดว่าเป็นกระสุนที่ดีมีคุณภาพอีกยี่ห้อหนึ่งของไทยเรานะครับ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับอันดับถัดมานะฮะก็คือ Royal Ammunition นะครับ ซึ่ง Royal Ammunition นี่ก็ ผมก็ว่าใช้ดีนะโดยส่วนตัวก็ถือว่าใช้ดีนะครับแล้วก็ก็เคยใช้มาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะฮะแต่หลังๆมา Royal Ammunition ก็จะไม่ค่อยเห็น กระสุนที่ล็อตใหม่ๆเลยนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นกระสุนที่ผลิตไปเยอะหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับแต่คุณภาพก็ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งผมเองก็ก็ใช้นะฮะ Royal Ammunition ก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะก็เป็นกระสุนไทยอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ แล้วก็ อันดับ ถัดมานะครับก็คือ Bullet Master นะครับซึ่ง Bullet Master นั้นก็ ก็คงจะใกล้ๆใกล้เคียงกันมากับ Royal Ammunition นะครับซึ่ง แต่ Bullet Master นั้นค่อนข้างที่จะมีหัวกระสุนที่หลากหลายนะครับแล้วก็ มีการพัฒนารูปแบบของปลอกกระสุนของกล่องมาอย่างอย่างหลากหลายเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่จำเจไม่ซ้ำซากเลยนะก็ถือว่าเป็นกระสุนที่ค่อนข้างที่จะพัฒนานะฮะในกลุ่มที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้นะครับก็คือ Bullet Master นะครับก็ถือว่าเป็นกระสุนที่ดีนะฮะผมก็ใช้นะฮะผมก็ใช้กระสุนไทยเกือบๆทุกยี่ห้อนะฮะที่มีนะฮะในเมืองไทยเรานะฮะแต่กระสุนนอกก็ใช้เป็นบางยี่ห้อนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยนะครับก็คือบริษัทน้องใหม่นะครับก็เป็นบริษัท เอ็น อาร์ ซี นะฮะหรือ Narek Arm นะครับก็ เอ็น อาร์ ซี ก็ผมก็ใช้อีกแล้ว ผมก็ใช้อยู่หลายหลายขนาดนะครับ เอ็น อาร์ ซี นะฮะไม่ว่าจะเป็นเก้ามมเป็นลูกซองสิบสองนะฮะ หรือจะเป็นขนาดจุดสี่ห้านะครับก็ใช้นะ เอ็น อาร์ ซี ก็เป็นกระสุนที่ดีนะฮะหลากหลายดีนะฮะแล้วก็ราคาก็ย่อมเยาด้วยนะฮะแต่ เร็วๆนี้ก็คงจะมีการปรับราคาขึ้นอีกพอสมควรนะครับเพราะว่าตามกลไกของตลาดนะครับเพื่อนๆครับ และที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก็เป็นกระสุนของไทยเราเท่าที่ผมเคยเห็นนะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเห็นกระสุนยี่ห้อไหนหรือยี่ห้ออื่นนะฮะที่นอกเหนือกว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็จะเป็นการให้กำลังใจแก่ผมผู้ทำคลิปนะครับเพื่อนๆครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ